เก็บหอยให้กินเฉยเลยเดี๋ยวก็จางโอ้เจ้าฮักค่อยเหรอ
บ่กันผี
อุ้ยอุ้ยแตนใครเป็นคนวะอุ้ยลังแตนอุ้ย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 นี่เจ้าต้องดูค่อยนี่ค่อยมืออาชีพเนี่ยเห็นป่ะ
เรือมืออาชีพ
อุ้ยนะ ยังไงหวานเจี๊ยบ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปนากันนะครับฝนก็ยังไม่หยุดตกดีเดี๋ยวน้องบอกว่าจะเอาไก่ไปไว้ที่นาตัวหนึ่งนะ ไม่แน่ใจมันไปทางไหน แม่เอาไว้ตรงไหนอะ แต่ตอนนี้มันไปอยู่แล้วเนาะ เมื่อเช้าผมเห็นอยู่ตัวอยู่แถวเนี้ย ไม่แน่ใจมันไปยัง อ๋อเหรอ อะไรคะเอามันไปกินหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเจอก็เอาไปนะถ้าไม่เจอก็ เดี๋ยวค่อยตามหาทีเดี๋ยวมันต้องออกมานอนแน่ๆเลย <laughs> หาไก่ไม่เจอไหม ดูเส้นทางด้านหน้าก่อน ตึงตึงตึง รถยนต์มาได้แท้หวา
แพ้
อันนี้คือน้องจะอุ้ยมันมีรั้ว
ไปเลย
แท้หวา
แพ้
รถก็มีขวางด้วยจะไปได้วะเนี่ย
เอ๊
ถอยยากอยู่นะ ฟังเสียงก่อน อันนี้คือเส้นทางไปนาที่น้องเขาจะให้ผมไปนะครับทางมันแคบมากเลย โอ้โหตีโค้งได้ป่าวะเนี่ย ต้องให้หนุ่มๆยำหน่อย อันนี้เป็นเส้นทางนานะที่ว่าเราจะไปนอนกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเรากลับมาไม่ทันนะครับ อ้าวหนุ่มๆช่วยหน่อยเอาของไปเถียงนากันหน่อยเร็วไป ไปปะ ไว้มี ขนมหลายเด้อ โอเคตอนนี้เรามาถึงบริเวณโซนที่เป็นนาของน้องเขานะครับนาที่เขาอยู่ตรงนี้มันจะมีรั้ว ล็อกกุญแจกุญแจหาไม่เจอ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนหนองปลาที่เขาเลี้ยงไว้เพื่อ เอาไว้จำหน่ายนะครับเขาก็เลยไม่อยากให้คนอื่นเข้ามานอกเหนือจาก คนสนิทแล้วก็ญาติๆเท่านั้นนะแต่พอดีว่า คนที่เป็นเจ้าของสวนข้างในเนี่ยคือเขาไปทำสวนไงก็เลย ต้องเอารถจอดหน้าสวนแบบนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวบริเวณโซนภายในสวนนะครับแถวนี้เป็นบรรยากาศแบบดั้งเดิมนะครับทุกคนลองดูดิ เขาเผาถ่านนะใช้เตาแบบเตาดินเนี่ยอันนี้ก็เป็นญาติๆก็เข้าไปดูได้นะอันนี้คือเขาเผาถ่านขายอะไรเงี้ยแล้วก็มีหนองปลาทุกบ้านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไปตั้ง โต๊ะตรงนั้นก่อนเดี๋ยวก็ว่ากันนะเมื่อกี้จะเอาไก่มาปล่อยที่นี่คือตัวหนึ่งคือมันหายไปไหนก็ไม่แน่ใจมาดูบ่อปลาที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้ที่เขาห่วงนักห่วงหนานะเพราะว่า คือเขาก็กลัวปลาเขาหายไงใครก็ไม่อยากให้ผลผลิตตัวเองหาย ก็เลี้ยงไว้สองบ่อ เวลาก็จับทีเขาก็ต้องแบบว่าข่างน้ำออกหรือไม่ก็ทอดแหเอา มันจะมีสองบ่อให้เห็นไหมนี่คือถ้าจะเอาปลาก็ซื้อเขากินเอา นะ เมื่อเช้าปลาที่เราไปขอซื้อเขาเขาต้องจองเขาไว้ก่อนนี่ไม่ได้นะก็ต้องมากินปลาหนองเอาแล้วก็ ไก่ที่ <laughs> จะมาปล่อยสวนแล้วก็จะทำเป็นไหก็คือไม่มี อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาเมนูกันเดี๋ยวไปทักทายเจ้าของสวนก่อนพี่ฟิง สบายดีสาว
สบายดี
อันนี้คือชุดไปเข้าไร่เข้าสวนเนาะ
อืม <laughs>
ยาไม่บาดขานะ
มันธรรมดาไง มันไม่มีหญ้าใช่
สวนมันไม่มีอะไรเออ อย่างนี้จะหาอะไรกินได้บ้างนอกเหนือจาก
ป่า
เออ <laughs> ค่อยนี่เตรียมมาหาของป่าโดยเฉพาะเลย
อือถูก
เออ
แล้วขาวผ้าขาวปลาเลยบ่ <laughs>
ปกติ เอาไปกับค่อยสองคนบอ
เฮ้ย
เฮ้ยบ่ได้ดอกค่อยย่านเจ้าเด้อ
เฮ้ยขอยคือเป็นตาย้านปานนั้นเนาะ
เอ อถ้าค่อย ย่านเจ้าห้ามใจบ่บ่อยู่อุ้ย <laughs> ว่ามากับลุงเนาะวิ่งหนีก่อน
มา
หล่อลื่นแบบที่เจ้าบอกอ่ะอยากดูหล่อลื่นไหมอ่ะเดี๋ยวเดินให้ดูอ่า ไปยืนใกล้หน่อยหล่อลื่นหล่อลื่นสบายดี ไปยืนใกล้เดี๋ยวทำเอายืนใกล้หน่อยอ่า
เอา
เอาเดินทำหล่อลื่นหน่อยสิ ดู
เดี๋ยวตกแถจังได๋ไผจะรับผิดชอบ
โอ้ย ปลานี่ซื้อเขาได้บ่
อ่ากำลังไปถามอยู่ แต่เป็นน้องของของญาติแหละ
เออ อ๋อโอ้ยคุยกันได้อยู่
แต่เขาขอเลี้ยงไง
อ๋อ
คนใกล้ๆบ้านนี่เขาขอเลี้ยง
อ๋อคนที่ว่าเอ่อเลี้ยงคือไม่ใช่ญาติก็คือเขาขออาศัยบ่อเนาะ
ใช่เขาขอใส่
เออเก้าอี้คนไทยเรียกเอ้ยเก้าอี้เจ้าเอิ้นอย่างอ่ะ ตังบ่ฮู้จักอ้าวเจ้าดูเจ้าดูเจ้าถือเจ้าจับเจ้าจับ ถ้าคอยจะเล่นคนให้เจ้านะนับหนึ่งถึงสามนะนับนับ
หนึ่งสองสาม
โอ้จะตกใจสิ เออแท้วะ
ว้าวหน่อยว้าว
เออ ว้าวุ่นเลย บ้านเจ้าบ่มีเนาะ เนี่ยถือได้ด้วยเออเจ้าบ้านเจ้ามีตังค์กี่บ่ บอกนะป้าป้าป้าเดี๋ยวค่อยพาไปหาของป่า ตรงด้านหลังนะครับน้องบอกว่าเป็นแนวป่า ของชาวบ้านที่ว่าไปหาหน่อหาผักหาอะไรกินได้นะ
ได้
อันนี้มีห้วยบ่
มี
โอ้
ปกติถ้าเป็นช่วงมีเขียดมีกบอะไรเขาก็จะไปจับกบจับเขียดกัน
ตำห้วยเนาะแล้วตำนาอย่างเงี้ยมีบ่
ใช่ มีมีมีปกติเลย
โอ้ จริงๆมีผักอุ้ยเจอกับข้าวแล้ว
มันเน่าหรือเปล่า
อุ้ย ปูม้าโอ้ตายแล้ว
ได้แล้วนะ
อุ้ยมีตัวอะไรข้างในด้วยอะตัวอย่างกินมันนะอาจะ
นอน พยาธิ
จะเปิดให้เบิ่งเด้อ
อืม
เออสาว
เออ
เฮ้ย
มันแต่มันเน่าแล้ว
ไป
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ข้างในอาจจะมีปูปูห้วยปูหินนะมีป้อข้างใน
มี
จับเป็นบ่
ผักขะแยงนี่
เออเนี่ยดูผักน้อยๆเนี่ยเอาไปจิ้มกับส้มตำผัก
ได้นี่แซ่บ
เดี๋ยวก็มาเก็บนะ
ได้
อันนี้เราเข้ามาในโซนป่าชุมชนแล้วนะอันนี้คือมันเดินอีกไกลเพราะมันจะถึงจะรู้โซนที่เราจะไปหาของ
ไกลอยู่
อ๋อเหรอ
ไกลอยู่
แล้วชุดนี้มันเหมาะกับการเข้าป่าเนาะ
ไม่เป็นไรชินแล้ว
เห็นแล้วนะ
เออ
ถ้าบอกงามแล้วหาบ่เจอ
เออ
อย่างน้อยก็เจอเจ้าแหละ <laughs> ไม่ต้องเจอของป่า เรามากันหลายคนนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องยากค่อยเดินนำหน้าก่อนได้เจ้ามัน ลื่นหลาย
ไป
มื่นมื่น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะเจออะไรด้านหน้ามั่ง ข้างในนี้จะเป็นห้วยนะครับมาพี่เดินนำหน้า ทีมงานหนุ่มๆบอกข้างหน้าห้วยระวังเด้อหนามหนาม อันนี้คือเส้นเส้นทางป่าแล้วนะโอ้มีห้วยเว้ยมีปลาเว้ย ห้วยน้อยๆระวังเด้อ อุ้ยอันนี้รอยคนมาคุณหน่อหรอ
ใช่เขามาขุดหนอง
อ๋อ แต่มันรกมากเลยอ่ะ อุ้ยหนามระวังเด้อดูทางกันเฟ้ง สาวๆดูหน้านาระวังนะหัวอย่าเงยนะ ระวังนะอย่าเงยนะค่อยๆก้มนะ โอ้ย
นี่กบมา
นายกบ
ไหนโตแล้ว
แท้ว่ะ ไม่มี
กบหน่อย
โอ้บ่มีเลยไม่บ่มีอะไรให้ให้กินเลยเนี่ย เออ นอกก็บ่มี เขาเอานอกไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ย เจ้าเบิ่งนอกดิบ่มีบ่ หาบหาบเป็นบ่ เป็นโอ้ อ้าวข้ามตรงนี้มีทางข้ามห้วยอยู่แต่ว่ามันมีขี้เลนอยู่ มาเดี๋ยวขออนุญาตหาหน่อหาตัวปูตัวกบตัวปลาก่อนนะเผื่อฟุกเจอ เก็บหอยให้กินเฉยเลยเดี๋ยวก็จางโอ้
นี่นี่ก็มี
หอยลายเลยเว้ยเฮ้ยนี่ก็หอยเนี่ยโอ้หอยลาย เอาไงเว้ย เขาถือว่า
กินมาเบิ่งแล้ว
นี่ก็หอยเนี่ย นี่ก็ใช่ตรงนั้นนมมาเอามาให้ไอ้เบิ้งนะ
อ๋อ
โอ้มันหอยตัวเนี้ยอันนี้กินได้บ่
ได้
อ๋อนี่นะเอาไปแกงเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปกินก็ได้ถ้าเจ้าเก็บแล้วก็ค่อยไปอยากกินหอยอย่างนี้เลยมันเป็นหอยคล้ายๆหอยจุ๊บหอยขมอ่ะ
อืมมันหอยขมเลย
บ่บ่อยากจางกับเจ้าเด้อ อันนี้นกกินเนาะ นกกินได้คนก็กินได้สิ
ตอนมันใหญ่ก็กินได้
อ๋อเนี่ยที่บ้านมดมันเคยทำให้กินอยู่
กินยังไงอะ
เอ้า
มันเป็นตัวขืน
อืม
เฮ้ย
เจ้ากินตรงส่วนไหนมันตอนที่มันโตแล้วอะ
แกงใส่หน่อไม้
โอ้แซ่บเนาะ อันนี้เนาะแต่ว่าต้องโตนะให้มันเหลืองๆก่อนเนาะ
ตอนนั้นก็มีค่ะ
มันคันบ่
คัด
คันอยู่มันคล้ายๆหวายอะ มดเคยทำให้กินอยู่นะครับ เขามาหาของกินสองสามนี้มาทำอะไร
อ๋อ
โอ้เจ้าอีกอย่างอ่ะ
ถือข้าวเนอะ
ซื้อคำให้สาวเนาะเออนะ
บัวเขาเสียหาย
โอ้ย
โอเคเลย
เป็นตาฮักแท้ ให้ค่อยบ้างแน่มันค่อยบ้างแน่ผูกแขนค่อยหน่อยแน่ อ๋อเห็ดเบื่อคือกินไม่ได้
คนนี้
มันจะกระดอกไม้เลยดูพี่ฟิงดู
คือคือกินไหนเนาะ
กินได้บ่แบบ
ได้เหรอ
กินไม่ได้
ไม่เคยเห็นเลย
ไปดูใกล้ๆไปพี่ฟิงไปนาจะกินให้ดูไป
นี่ กินบ่ได้ โอ้กินบ่ได้
กินโอ้ยโอ้ยอะไรนะโอ้
เฮ็ดตอด
เห็ดตอดโอ้ยลงมดตะนอยนะออกมานะที่ตูด
อุ้ยเฮ็ดเพาะได้นี่มันบานบ่แม่น
บอบอแมนแมนเอาเอาแล้วมดตะนอยเข้าไปดักเจ้าแล้วจริงๆว่าวแท้มดตะนอยเดี๋ยวก็ต่อยปวดอ่ะ
อิหยัง
หมุด
มดตะนอยเต็มเลยหลังหลังเจ้าอ่ะ
สรุปสิสิกินบ่นี่ หรือบ่กิน
เนี่ยมดตะนอยเพียบเลยเนี่ยโอ้ปวด
บ่หายมีบ่
ปวดแหง ไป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 อุ้ย
คือนุ่มเลย
<laughs> ดูสิดูสิเจ้ามักบอ
อืมคือนุ่มจะเด้อ
ก็ดูสิ
อ๋อมันคือเป็นอาย
เฮ็ด
เบิ่งแม่
บ้าเดี๋ยวค่อยก็มาเช็ดก็
นี่นี่จะเบิ่งนี่
เฮ็ดเบื่อเฮ็ดเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเมาตายมันติดเสื้อค่อยโอ้ยไม่เอาแล้ว
นี่ นี่ นี่นี่เบิ่งแม่
อุ้ยไปเป็นพิษอุ้ยตายเสื้อไปแล้วทิ้งไป ดู เจ้าฮักค่อยเหรอ
บอกกันผี
กันเจ้าเลยวะ ขอกันเจ้าเลยวะเอ้ยพี่ก็รู้อ่ะ
ไปเฮ้ย
เอ้ย หลอนเนี่ยหลอนมากเลยเนี่ยรายการเจ้าของรายการล่าท้าผีเนี่ย
ตัวนี้เป็นหยังแหวนบ่
อ่า อันนี้ก็ใส่แขน
อ่ะ เออเอามามา
เจแกนทอง
เออ
ทองแหวนเขียว
เอ้ย
หัน
ใส่แหวนทองทองแหวนเขียว
หันหันคำเบบี้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเค
คือตอนนี้ทองแพงไงไม่มีตังค์ซื้อทองไงเราก็จะแบบว่าเอาทองแบบนี้แหละใส่กันอ่ะอันนั้นจะจะจะผูกอะไรให้นะข้อเท้า
หาตะขอกันเด้อ
หาตะขอเกี่ยวนะ
เออ
อุ้ยเดี๋ยวถ้าพี่เอาไปจำนำไม่ว่าพี่นะ
โอ้
อืมเอาไว้
ย
เออ
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
เออเอา
เวลา
เออเอาเอาเอา
เวลา
อ้าหลุด
เอาเอ้ย
เวลาแม่มีดบาดมือเลยเดี๋ยวก็ยำใส่
ใช่ใช่มันห้ามเลือดอะไรนะ
กลัวกลัวตอนย่ำมันจะเมาก่อน เออ น่าจะเป็นต้นเสือหมอบนะ
เออมันไม่อยู่
แม่น
ต้นเสือหมอบ
เขาเอินหยากระแตะ
หรอ
อยากกระเตะ
ไปไปไม่เป็นไรเจ้า
เต้นเต้นเต้น
เฮ้ยเฮ้ยแตนใครไปทำอะไรมาอุ้ยลังแตน วงแตกเลยใครวะเนี่ย
ไปดึงต้นนั้น
ใครไปดึงแตน แตนใครไปดึง ใครเนาะย่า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 อย่าไปยุ่งกับมันโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอเค
โอ้ นี่นี่เขาเก่งเขาเก่ง
ต่อนี่ไง
เจ้าจะเอาตรังไปทำเหยื่อปลาเด้ออย่ายุ่งกับมันไปเลยพิงไปไปแล้ว เอาเฮ้ยมันตามมาจริงๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ นะ เบเบ้ ต่างจะ
เยอะขอบใจ
ยกตูด
มีหาง
<laughs> นะ
เอาไปปลูก
ยังกันพี่ขาดแล้วดูดิเอาตังให้น้องเขา เออ ช่วยเก็บใบผักกระแยงอันนี้คือจะไปทำเมนูต้มกับอะไรเนี่ย
ไปใส่ต้มหมี่ไงต้มมาม่า
เออกินต้มมีเออเดี๋ยวสอนค่อยเก็บหน่อยนะไอ้มันเป็นยังไงเป็น
ดึงเลย
มันมันคือแนวนี้บอคือต้นเดียวคือกันบอ
ใช่
เอาทั้งกอเลยเนาะ
ใช่
ทีมงานมาช่วยเก็บผักขะแยงไปต้มมีกินก่อนได้ปะ
มันเกิดกูปีบ่
แมนมันละลายมีหอมอ่ะ
หอมว่ะ อุ้ยหลายว่ะหอมว่ะ
หอมอ่ะ
หอมหอมคือผักขะแยงที่ใส่หน่อไม้เนาะ
อ่ะก็ผักมะแยงอันเดียวกัน
มันขึ้นเองเนาะ
ใช่มันคือตามธรรมชาติ
โอ้หลายหลายโพดเลย โอ้
พูดหน่อยไปเอาไหม
มานุ่มๆมา
ไป
อุ้ยมีมีตัวตัวกบด้วยเนี่ย อันนี้ก็แม่นวะ
อันนั้นไม่ใช่
<laughs>
ดม
อ้าว
มันคล้ายๆกันแต่มัน
มันคือกันเลยอ้าว
ไม่อันนี้ไม่ใช่
อ้าว
ต่างดูใบมันสิ
แต่เนี้ยใช้อยู่นี่ใช้อยู่
เออ
อ่ะดูนี่ผักขยงที่นี่เขากับผักขยงผมโอ้ยอันนี้จีแซมเนาะ
ใช่นี่
อ่าอ่าคือกันอ่ะเอออันนี้มัน
ดูนี่อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้ต้องให้นาลองชิมอ่ะนะไม่ทำงานก็ต้องเป็นหนูทดลองยาก่อนเอา
เออ
โอ้ยกินบ่อยนะย่า
ไม่เป็นควายแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นควายแล้ว
<laughs> เหรอ
เออ ตอนนั้นกินอยู่
ใคร
ตอนนี้ไม่กิน
เจ้านะโอ้ย เจ้าก็ว่าเจ้าจะตูสาว
บอกกับว่าเจ้ากับข่อย
โอ้ย
เคยเป็น กาละครั้งหนึ่งเราเคยเป็นควาย
ค่อยไม่ได้พูด
เน่
อะไรของเจ้าเนี่ยเจ้าพูดเรื่องอะไรค่อยมาพูดเรื่องเจ้าว่าวอ่ะ
นะ
อ๋อ
เออ
เรื่องวะ
กินเฟืองเปล่า
ใจอีกแล้ว
เออ กับเนี่ยใส่ต้มปูโอ้นี่แบ่งกันกินคนละขาดีเลยเนี่ย ดูสิไปแล้ว นี่แซ่บเนอะชุบแป้งทอดเนี่ยอุ้ย
ต้นมัน
อ่ะนี่
มันยังหน่อยอยู่
ชุบแป้งอีกแล้ว
ชุบแป้ง
มัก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 แป้งทอดได้แสดงว่า
อืมพี่จะไม่กินปูพี่จะกินอย่างอื่น
เดี๋ยวต้องกินกับหญ้านะ
เฮ้ยเจ้าก็พูดไปเอาจริงเลยแซ่บนะปูต้มแป้งเอ้ยปูต้มยา
ชุบแป้งแล้วก็ทอดใส่กับ
ตัวเล็กตัวโต อ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปุ้ยอุ
เอาเดี๋ยวใส่หูจะบังหา
้ย อุ้ย เอาบอ จะเอาบอนี่นี่มันอยู่กันคู่เลยตัวผู้กับตัวผู้อุ้ยตัวผู้ตัวเมีย
พอชิปิ้งตัวนี้
เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลยเต็มเลยนี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เข็ดเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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 
ได้แล้ว น้ำเจ้า
เจ้าบ้าเลย เฮ้ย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  นู่นนู่น
ได้แล้ว
โอ้
จ้าสิได้
กับข้าวเด้อ เปิดหลายตัวหลายตัวอ๋อมันอยู่ในนี้นะเมื่อกี้มันโดดออกมาเลยเป็นฝูงเลยอะ นี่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 สองตัวสองตัวสองตัว
นี่น้อยตัวนี้นะตัวนี้
โอ้อ่ากับแก้มเจ้า
ได้บ่ได้บ่
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเต็มตัวเต็มตัวสองสาม โอ้ย สาวตัว
เอาก็ยังว่าเขาจะเอาไป
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
โอ้
กิน
กิน
ในเงื้องได้ไหมยังเงื้องเป็นบ่
เออสาวเราเฮ้ยไปดูตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมี ไปไปกับข้าวเรา ใส่ต้มหมี่ วันนี้เราจะได้เมนูต้มยำ หอยนี่นี่นี่อ่ะใส่แล้วปูกบเด้อ อันนี้ให้คนที่นี่กินนะน้องๆที่อุ้ย ส่วนเราจะกินต้มหมี่ <laughs> ได้วะจะกินบ่ ฮะ
กิน
กินดีหาแล้วหาแล้วใส่ผักขะแยงนะ ไปไป พอแล้วพอแล้วไปเถอะมันหมดแล้ว ตัวจิ้งหรีดก็มี
ตัวจิโร่นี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 ่
อุ้ยเขียดเข้ารูเต็มเลย โอ้ยค่อยว่าแล้วระวังนะตัวใหญ่เลย
โอ้เต็มอยู่
เต็มเต็มจีรอเต็มเลยจีรอเต็มเลยจีรอเต็มจีรอเต็มเลย
นี่นี่
ถือถือเอา ถือถือถือ เดี๋ยวเดี๋ยวจีรอเดี๋ยว
มาดูมาดู
โอ้ ดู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 อากี้เขียดอู้นู่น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 ดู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 กบ
กัน อยู่อยู่อยู่
อุ้ย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่กบใหญ่กบใหญ่
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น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 นี่
โอ้เต็มเลยตัวเร็วเลย คอยจับไปแล้วนี่นี่โอ้ยเจอเจอเจอมีได้ตัวอุ้ยอุ้ย
จับเร็ว อู้
อุ้ย
อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปื้
อุ้ยเอา
เอาอีกตัวหนึ่ง
เอาเอาใส่ใส่ใส่จับจับจับ
หาค้ามันเลยเด้อมันสิไป
อุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่
อุ้ยเปิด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 
นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
จับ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  เห็นปะ
นี่พูดนี่นี่นี่
โอ้ยนี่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 
อุ้ยอุ้ยนะ
เฮ้ยนะ
โอ้ยนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
อ้าว
นี่
นั่นแหละ
นู่นอยู่ในรูนู่น
เอาจับจับยกจับยกยก
อู้ยัง
อุ้ย
เฮ้ยหาคาไปจะทำ
เอาเปิดเปิดยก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  โอ้ยจีรอก็หลายจีรอไปไหนวะนะ
ได้สิความขึ้น
คอยว่ามันอุ้ยนี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้นี่นี่นี่ได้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  อาจจะต้องกินเด้อ
โอ้
อู้ตัวกบตัวกบ
นี่นี่เอาอีกค่ะอ่า
เฮ้ย ไหนไปยัง
นี่เอ้ยฮะคะนี่อยู่อยู่
นั่น หาคามาใส่
อ่าได้ได้ได้มีเหรอ
นี่
โอ้ยไปแล้วไปแล้วในในรูนี้มีปะ อุ้ย เอาแล้วสิ อุ้ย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  นี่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 
ตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้นี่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 
นี่
อุ้ยนี่
นี่ นี่
นี่นี่เข้ารูโอ้โหตัวใหญ่
อู้ตัวน้อยนี่หูหูหูเดิน
โหตื้นนะอ่าดูนะดูนะเด้อถ้าเบิ่งเด้ออากี้ค่อยเอาไม้ตรงไหนเอาไม้ขุดเอาไม้ขุด ดูเด้อ
น้อย หูนี่
อู้จับแล้วนี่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 อู้ตัวใหญ่เลยจับมาก็ได้ตัวใหญ่เลยอู้เนาะอู้ยกับข้าวเอา จับจับจับ
โอ้
อู้อยู่กับค่อยบ่อดตายเด้อ
เอา เอานะ
เอาขามาใส่ดิครับ
อุ้ยหมดยังหมดยังดูดูดู อยู่กับค่อยนี่ได้ได้กินเด้ออู้
นี่นี่นี่
จีรอจิงกง
ไม่แต่ว่าเฮ้ยนี่กบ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 
อู้ อู้
เป็นไงแล้ววะ
นี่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 โอ้โหเร็วเร็วเร็วเอานี่นี่นี่เข้าน้ำเข้าน้ำ โห
ที่เราเอาวะโอ้เห็นตัวใหญ่เอาตัวน้อยนี่
นี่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 
เด้
โอ้นี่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 
หามั้ง เอาได้ไหมคะ
โอ้
หาข้าวเนี่ย
เอาเอา เจ้าต้องกินเด้อไปกันเด้อเอา โอ้หลายโพดเลยนี่
จ้าเบิ้ง
เอาเจ้าเจ้าเอาเจ้าไอ้เจ้า
หูอยู่หูก็มีอุจักหามันเป็น
เอาไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆไปตรงนี้กับข้าวเรามาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวใหญ่กูได้หักขา ใช่นี่
นี่เอา เอาเอา เดี๋ยวจีรอด้วยจีรอตวงจีรอตวง นี่เจ้าต้องดูค่อยนี่ค่อยมืออาชีพเนี่ยเห็นป่ะ
เรือมืออาชีพ
เนี่ยเจ้าต้องเอาไปกินเนี่ยอยู่กับค่อยบอกเป็นยัง มือมีแต่หนามทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยเอา มันต้องมีน้ำด้วยอ่ะ มีมีมีตวง โอ้ยพี่ฟิงพี่ฟิง ไม่ทำไม่ท้อง อุ้ยไม่ใช่เว้ย มาต่อยตายนี่มันสู้กันดูดิ พี่ฟิงดู แมงผู้ต่อยปวดมากเนี่ยดู ดูดู ไป กินได้ปะมาสู้กันอยู่ มีปะอุ้ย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 จับจับ
โอ้ย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขอไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว จับเห็นตัวปะ จับต้องจับคนหนึ่งอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อค่อยๆออกออกออกมาออกมา จะออกมาจะออกมา มาลงน้ำแล้วเจ้าเจ้าออกก่อนเดี๋ยวเขาจะทำให้ทีละอย่าง เจ้าต้องดูมืออาชีพ เอานะไม้ก้อนนี้จะมีจะมีเขียดนะดูให้ดีเด้อ
พี่ได้ไหม
โอ้ยลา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 ยบักลายบักลายเอาจับจับเออจับจับจับเออนั่นแหละเอาเอาเอาส่งก่อน
นี่นี่
เอาเอาออกก่อนเดี๋ยวเจ้ามีอีกตรงนี้จะลายเลย เจ้าเบิ้งเด้อ ท่าเด้อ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  ท่าเด้อทีน้อยเด้อโอ้ท่าเด้อท่าเด้อ
เอา
ลองเจออย่างอื่นนะ
ท่าเด้อท่าเด้อท่าเด้อ มีไหมมีไหม
นี่ดิ
จับเลยจับเลยจับก่อน
นี่พี่หันอยู่ทางมันอยู่ทาง
จับดิจับดิ
มันมันอยู่พี่พี่พี่อยู่
เห็นแล้วนี่นี่เห็นแล้วจับเลย
นี่ดิ
จับจับจับ
เห็นเห็น
อ่ะจับก่อนมาเลยเออเดี๋ยวมันมันหนีเออ ได้บอโอ้ มองพี่ <laughs> โอ้โหนี่ไงจีรอนี่ไง จี
ดีดี
นี่ไงจริงดิเอาสิ เอาตำแจ้วนะนี่ไง เจ้าจับไม่ทันนะเนี่ย อ่ะ
เอานี่ออก
ตัวใหญ่ไปไหนวะ นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จับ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 
ว้าว
จับแย่ดิแย่
เย้
แย่ดีดี
เอาไปเอาขึ้นด้วย
จับยางจับยางเอาจับยาง
ทำไม
เอาออกมาโอ้ยมืออาชีพบอกแล้วอยู่กับค่อยอ่ะ
อยู่ในน้ำได้เลย
เออ
อ่ะโต๊ะอีก
โอ้ตัวใหญ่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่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 
โอ้ นี่ดิอ่ะตัวใหญ่หัน
นี่
ไหน
ไหน ไหนวะ โอ้ปูปูไหนตัวใหญ่ไหนไหนจะตัวใหญ่ไหนเจ้า ไหนวะตัวใหญ่
อีสูงอีสูงอีสูงเอาสิลงมา
นี่นี่
มือสีจับก่อน
เออจับก่อนเออมือจับโอ้ยเอาอันอะไรเอาเอา ปิ้งแซ่บๆเนาะ อุ้ยนี่มีมีรูเนี่ย ในน้ำก็มีหลายนะ อุ้ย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 เดี๋ยวตัวเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยเอาตัวไหนก่อนตัวไหนก่อน มานี่มามาท่าท่ามามาเร็วเดี๋ยวเขาจะไปจะดู เดี๋ยวดูมืออาชีพ
หนึ่งสองสาม
เออ ไปเลย
โอ้มีสองตัว
ใส่ตัวไหน
นู่นตัวนู่นไปทางนู้นละอุ้ยสามตัว ไปนู้นเดี๋ยวจะออกทางนู้นละ ไปแล้ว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 อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี่เอาเอาถือถือถือ
นี่ขอจับหน่อยเดียว
เอาเอาเอาเจ้าเจ้าไป จับไปยังยัง
เอา
อ่าไปไป เราต้องดูมืออาชีพ เนี่ยอ่าเจ้ามีกับข้าวแล้ววันนี้ไปแล้ว
ไปใส่เด้อ
เอ้าเดี๋ยวบอกเจ้าจับได้แล้วนี่โอ้ย
ใส่
สู้ใครบ่ได้เนี่ยเจ้าอ่ะโอ้ยเอ้า ไปไปไป ต้องให้มืออาชีพบ่
ใช่ใช่
ให้ขี้เกียจลงชีพเองเลย เอาดินออกบ่อยู่คำอยู่ใต้ดินแหละ
เอาดินออกมา
อยู่คำใต้ดินแหละ
มันจะสบายขึ้น เอาขี้ดิน
ได้แล้ว
เอาขี้ดินหัว
ตัวบักใหญ่ ดูสินี่ ดูสิมันอยู่ใต้ตัว มันอยู่ตรงนี้เอ้าไปตัวบักใหญ่ยังไม่เห็นเลยเนี่ยอยู่เนี่ยตัวเบลอเนี่ย บอกก็บอกดูมืออาชีพเนี่ย
นี่ดิ
เบิดแล้วไปไป
นี่ดิ
เออได้ตัวเออโอ้ เอา สนุกแล้วกูรู้จักกัน สนุกแล้วสนุกแล้ว ตอนนี้เรากลับมา <laughs> ที่กระเท่านะครับ เรามีเมนูส้มตำแล้วก็จะมีเมนูต้มพวกผักแล้วก็อาหารที่หาได้แล้วก็จะมีเมนูที่เราเตรียมมาจากบ้านนะครับบางส่วนเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับน้องนานี่คือเขายึดไม้ผมแล้วนะ นี่อ่า
หรือว่ากินมันลงแบบแน่น้องนั่นยังมิ้นคือกันมิ้นคือขี่บ่อยู่วะ
ไม่ บ้า <laughs> ใช่ที่ไหนอันนี้เขาเป็นกอย
เอ้าแท้ได้อาย
เออเหมือนเลยอ่ะลองดมดิ
แน่เหมือนเลย
เดี๋ยว
เออกินคือของข่อยเมื่อคืนนี่แหละตัวนี้
เหมือนอื้อเด็กอ่ะ
เหรอ
อืม
อ่าอ่าอ่าดมดมดม
มิ้นเป็นมิ้นเลยก้อยจะเอามาแม่นบ่โอ้
มาเสียเปล่า
โมเมนต์ตดใส่บ่จ๊ะ
แท้วะ นายมันมั่ววะเนี่ย
ขนาดน้องพิงก็ยังหาประกันว่ามัน มิ้นคือแบบ
นามั่วครับนามั่ว
โอ้ยบ่มีหมัวดอกเนาะน้องพิงเนาะ
อืม อร่อยหวาน
กินแล้วพี่ก็ไม่ได้
โง่
เออแสดงว่าเป็นโควิด
<laughs>
บ่ได้กิน
พี่เด็กอร่อยไหม อร่อยออกแซ่บวะแซ่บนะ อุ้ย อันนี้เขามาเล่นเกมนะจะตกใจนะไม่มีการพนันนะครับอันนี้คือนาเขาจะดูดวงครับ
อีแก่กินนะ
บ่เพิ่นเพิ่นได้ก็แกะเพิ่นสั่งก็กินก็กินเบิด
เดี๋ยวหาว่าหนูขี้มงขี้เมาอะไร
เออไม่ใช่ไม่ใช่นานามันเนี่ยนามันชอบมาเนี่ย
เอาเฮ้ยแบบเสียงมาขึ้น เอาไหมเอาอีกครั้งหนึ่ง
อีนี่ไม่ไม่ได้ยิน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 
เป็นยังสิแหละ
เสียงเจ้ามากกว่านะ
แม่นแล้ว
โอ้จะเป็นลม เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตำบักหุ่งนะแล้วก็เล่นเกมกันแล้วก็เดี๋ยวพักเบรกรับประทานอาหารว่างก็จะมีมันต้มกะกอแล้วก็จะมีขนมที่ซื้อมาก็เยอะอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวถ้าทำเมนูอาหารเด้อ เมนูวันนี้นะครับเมนูแรกที่เรากำลังจะทำนั่นคือเมนูไข่เจียวสาว บ้าน
หัวแส
หัวแส่นะครับ อันนี้คือจะทำเป็นกับข้าวช่วงตอนเที่ยงนะครับอันนี้คือเมนูแบบกินเล่นๆได้นะครับเพราะว่าเรามีเมนูหนักๆอยู่เมื่อกี้ที่เราไปหามา อุ้ยดูเวลาเขาลงเขาไม่เททีเดียวค่อยๆแบบขยิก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 เข้านะ
มาขยิบขยิบขยิบ
เออเอาไม้จ่อปากที่จะร้องยังไงนะ <laughs> อ่านะอันนี้คือเป็นเมนูแบบ ให้ทุกคนน้องๆด้วยนะครับน้องๆก็จะมากินด้วยมากินน้องๆมากินสักพักหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ไปเล่นกันอยู่เดี๋ยวจะกลับมากินข้าวด้วยกันต่อ โอ้โหทุกคน
หอมมาก
อร่อยแน่นอนครับเห็นสีเหลืองๆแบบนี้คือรู้สึกว่าแบบใช่เลย สิ่งที่เราตามหาอยู่มาแล้วนะครับนี่ไข่เจียว สาวบ้าน
หัวแส
หัวแสอุ้ยดู เป
กรอบิ
ดอุ้ย
เลย
อุดเฟรม เหลืองน่ากินจังเลย
เออ
เอาเออเอาเสิร์ฟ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  เบเบ้บอกว่าเดี๋ยวขอรวบยอดเมนูใหญ่เป็นตอนเย็นเลยทีเดียวนะครับที่เราหามาได้เพราะว่าตอนนี้คือทุกคนหิวข้าวแล้วกี่โมงพี่ฟิง
บ่ายครึ่ง
บ่ายครึ่งเกินเวลากินข้าวเที่ยงแล้วก็เลยเอาเมนูส้มตำมาเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูครับเพื่อที่จะ กินกับไข่เจียวแล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นี่ อ่ะ
ต้องใส่ทีละน้อยนะ
ครับทีมงานวัยรุ่นไปแล้วไม่เป็นไรเลี้ยงอิ่มเต็มที่แล้วแต่ขนมมาชุดใหญ่ไปไฟกระพริบไปเลย เอา นะ
ก็มันเล็กไง
เออไม่เป็นไรเจ้า
ไม่เห็นไม่เห็น เก็บเลยบ่มีใครเห็นหรอก
แซ่บแล้วแหมได้เค็มดี
อืม
ไม่ต้องใส่เกลือบ่อยๆ ปรุงปลาร้าก็ได้แบบไม่ต้องเปลืองด้วย
โอ้ยพอดีเลยนี่
โอ้ยปลาแรมปลาแรมนั่นน่ะเอ้ย
ภาษาไทย
เดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อนนะครับวันนี้เรามากินข้าวเถียงนาอ่ะข้าวเหนียวมีบอ
อุ้ย
อ่านี่แล้วส้มตำก็แล้วนะ
อืม
หยิบมาหยิบมาสาว อ่า วันนี้เรารีบทำกับข้าวนะครับ เพราะว่ามันเลยเวลากินข้าวแล้วน้องๆหิวอ่ะเดี๋ยวผมให้เจ้าที่ก่อนเดี๋ยวให้เบเบ้น้องนาชิมนะแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งวงแล้วก็เดี๋ยวจะล่ำลาบรรยากาศไปด้วยความรวดเร็วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศไปแล้วนะครับทุกคน หอมอย่างแรงอ่ะเจ้าชิมชิมชิมเบิ้ง ฝีมือนางเอกที่เจ้าเอามาให้ค่อยเนี่ย อุ้ย
อืม
กล้องไม่ทันเห็น
อืมแซ่บ
แรกนะอ่ะเจ้า
คอยบ่ซิมแล้วคอยสิกินเลย
อืม
หอมมาก
โอ้ยเทที่เจ้าบะเทอะ อาเทค่อย
เดี๋ยวทาอยู่เป็นบ่
แม่นแล้ว ค่อยจะยกซดเลยเนี่ย
อืม
<laughs> อุ้ยดู
อืม
เป็นไง
เรียบร้อย
แท้หวา
ให้กินสามตัวอีกล่ะ
ลองลองลอง
อืมอุ้ยนา เป็นไงฝีมือนางเอก
อืมหวานเจี๊ยบ
<laughs> เหมือนจะเมาแล้วนะเนี่ย
อืม ผมมามากหวาน
เอ้ย เขายังไม่ได้ซีมเลยเจ้าเขาเนี่ยไปไหนเนี่ยเออมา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 หลบตรงนี้มา
สมหวานหนัวเนาะจัดไป
เออ
เหมือนดื่มใส่บางหน้าบ่จ๊ะ
เบ้อบางนาเป็นหมา
เครียด เครียดที่เราอ๋อลืมใส่บางนาวเหรอเครียดที่เราเอามานี่คือไปบดยัง
ย่างนี่
เออไปปิ้งตอนเย็นเลย
ปิ่งมือแรก
อืม
มาเด้อ
อืม
หวานเจี๊ยบเนาะ
อืม
หวานคือส้มตำด้วย
บ้านบอก
ลืมใส่มะนาว
หน้าบู๊แบบเป็นหมา
น้องเขาชอบกินหวานแล้วมาเนี่ย อืม
มาเด้อ
อืมอร่อยว่ะข้าวเที่ยง โอ้ยหิวแท้ว่ะหิวจริงไม่ได้หิวปลอมนะ น้ำลายไหลมันแถวแล้ว อืม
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 นี่ตัว ทอดไข่ใช้ปลาแดกวะเนี่ย
อืม
จ้าบุหรี่ฮะ
อืม
ไม่หวานอ่ะ
อืม ใจใจ
อืม
ไปเด้อไปเด้อ
ใส่ใจว่ะค่ะ
ไปเด้อเดี๋ยวตากล้องหิว
อืม
ไปเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณนะที่พามาสนุกสนุกแล้วก็ร่วมกิจกรรมด้วยกัน เรายกยอดไปทำกับข้าวมื้อใหญ่ตอนเย็นนะครับเดี๋ยวจะไปเอาไก่นะ จัดไก่แล้วก็เดี๋ยวจัดปาร์ตี้ให้กับทีมงานที่มาช่วยกันเนาะเพราะว่าพอถึงเวลาที่บ้านน้องจะมากินข้าวพอดีเลยอ่ะไปละคำนี้ไปละ ช่วยหน่อย
อืม แต่กล้องกลืนน้ำลายละ
อื
อืม
ม
<laughs>
แวะค่อยแน่